สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโช๊คฝากระโปรงท้ายครับด้วยตนเอง ของเดิมเห็นไหมครับ โช๊คตายแล้ว พอเปิดขึ้นมาแล้วค้างครับ เปิดไม่สุด ตัวโช๊คยึดด้วยน็อตหกเหลี่ยม2ตัวครับ ส่วนที่ก้านโช๊คก็จะติดกับฝากระโปรง ส่วนโช๊คตรงนี้คือโช๊คด้านซ้าย สิ่งแรกที่ต้องทำครับ ผมก็จะใช้หัวบล็อก เข้าใจว่าน่าจะเป็นเบอร์10หมุนที่น็อต2ตัวที่ก้านโช๊คนะครับ ซึ่งติดอยู่กับตัวรถออกมาก่อนจากนั้นผมก็จะใช้ประแจปากตายเบอร์10ครับ ขันน็อตที่ปลายหัวโช๊คเมื่อน็อตที่ปลายโช๊คหลุดนะครับ ผมก็จะมาขันน็อต2ตัวที่ก้านโช๊คครับ ออก เวลาเปลี่ยนโช๊คค้ำฝากระโปรงท้าย เปลี่ยนทีละข้างนะครับ เพื่อที่ว่าอีกข้างหนึ่งจะได้มีแรงค้ำฝากระโปรงไว้ด้วย แต่เพื่อไม่ประมาทผมก็จะเอา ไม้ยาวๆมาค้ำฝากระโปรงไว้ครับ เทียบให้เห็นนะครับระหว่างของเก่ากับของใหม่ ของใหม่ที่ซื้อมาเปลี่ยนสีเข้มกว่าครับ บริเวณนี้ก็คือรู2รูที่สำหรับขันก้านโช๊ค ส่วนปลายโช๊คก็ รูเดียวครับ หลังจากที่เราหาไม้มาค้ำฝากระโปรงท้ายไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาขันที่ ก้านโช๊ค ด้ามโช๊คครับน็อต2ตัวใส่เข้าไปก่อน หลังจากที่ก้านโช๊คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปที่หัวโช๊คครับ ปลายโช๊คใส่เข้าไปกับช่องที่ฝากระโปรง หลังจากที่ติดตั้งโช๊คค้ำฝากระโปรงข้างขวาเสร็จนะครับ ผมก็จะไปทำข้างซ้ายต่อ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้างซ้ายที่เปลี่ยนแล้ว ส่วน2ตัวนี้ก็คือโช๊คเก่า ที่ติดรถมาครับ หลังจากที่เปลี่ยนโช๊คทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิมครับ ปิดได้สนิทดีขึ้น ตอนที่ซื้อมาครั้งแรกนี้นะครับ โช๊คจะมีความแข็ง เวลาผมเปิดผมต้องเอามือลังไว้นิดนึงครับ เพราะไม่ฉะนั้นจะกระแทก โช๊คคู่นี้ผมสั่งซื้อจากทาง Shopee นะครับ บอก ค้นหาคำว่าโช๊คค้ำฝากระโปรงท้าย Subaru XV ครับ โช๊คยังแข็งอยู่ครับ ต้องเอามือลังเอาไว้หน่อย ใช้ได้ดีครับ คุ้มราคา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ